ช่วงสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ
สวัสดีครับผมชื่อน้องเด็กชายฟุตทาสปริงครับ วันนี้ผมจะมาบอกสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับกันนะคะถ้าเพื่อนๆมีปัญหาแก้วติดกันจนดึงไม่ออกวันนี้น้องมดมีวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งเอาแก้วไปเคาะกับ เก้าอี้แข็งๆเฉพาะแก้วพลาสติกนะครับ หลุดหมดเลย เห็นไหมครับหลุดหมดเลย ที่สองนะครับ เอาแก้วพลาสติกมาใส่ในกะละมังแล้วก็เขย่านะครับ เป็นไงล่ะครับหลุดแล้วครับ วิธีที่สามนะครับ เอาน้ำร้อนเทใส่ในกะละมัง แล้วก็เอาแก้วที่ติดกันใส่ลงไปต้องใช้ที่คีบด้วยนะครับ เด็กๆทุกคนหรือเพื่อนๆอย่าทำเองนะครับ เดี๋ยวน้ำร้อนลวกมือ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะครับ จากนั้น1 นาทีผ่านไป ใช้ที่คีบ เอาแก้วขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงออกได้ง่ายนะครับ แค่นี้เพื่อนๆก็หมดปัญหา แก้วติดกันหรือชามติดกันได้แล้วครับ สวัสดีครับ